จ้าตัวนี้ตัวนี้ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองพันบาทประกันอยู่บ่ตัวนี้
จ้า ประกันม่าน
ประกันม่านเอ้ย
ห้าห้าหมื่นสองคือกัน
ห้าหมื่นสองราคาซ้ำกัน
จ้าหาหันบ่ได้ประกันม่านหางแดงประกันม่านนี่เจ็ดเดือนนี่
ผสมกับพอหุดตัน ประกันม่านอยู่บ่ตัวนี้ เปิด เจ็บเปิดจักบาท
เปิดอันห้าหมื่นแปดตัวได้นี่หกหมื่นสองตัวได้คือเก่า
หกหมื่นสองต่อได้
ประกันม่านเจ็ดเดือนกว่านี่ห้าหมื่นแปดตัวได้นี่ตัวนี้
ห้าหมื่นแปด
ตัวได้จ้า
ประกันทองอยู่บ่
บ่บ่ประกันท้อง
อ๋อบ่ประกัน
สมโตบามันบ้านเฮานี่ล่ะสามเดือน
อ๋อท้องอ่องป่องเลย
จ้า นมไข่แล้วนะ
ปะแปดเดือน
แปดเดือน
ประกันทอง
จ้า
หกหมื่นสอง
จ้า
หกหมื่นสองพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องที่มีคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายอ่ามื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเห็นงานอบตครับและก็อยู่กับแม่บาคนเก่าสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์
จ้ายากอยู่ <laughs> จ้า
ห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์ครับอ่าแม่บาพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะมื้อนี้เปิดเบิดอยู่บ่นี่ทั้งหมดนี่
จ้า เปิดหกตัว
หกตัว
จ้าหกแม่
อ่าราคาราคาสไตล์แม่บา
ราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงมีประกันทองบ่
ประกันท้อง สี่
สี่ตัวโอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องจังได้กะอย่าลืมนะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
จ้า
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิงงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องยื่นเลย
จ้า
ยื่นมานี่จักบาท
จ้าตัวนี้ตัวนี้ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองพันบาทประกันอยู่บ่ตัวนี้
จ้า ประกันม่าน
ประกันม่าน
จ้าเจ็ดเดือน
นะครับ เจ็ดเดือนแล้ว
จ้า
แม่นบ่ผสมไปตั้งแต่เดือนห้า
จ้า
หกเดือน หกเดือนเต็ม
หกเดือนบ่
แม่นแม่หกเดือนเต็ม
จ้าจ้าเออเออจ้า
ผสมกลางเดือนห้านะครับ
จ้า
อ่าพอปีศาจแดง
จ้า
นะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์มีใบมีหลอดนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ใส่หลอดสองอ๋อหลอดที่สองมันเพราะว่าเพิ่นผสมสองเทือ
จ้า
นะครับอ่า
ม่านสาว
ม่านสาว
จ้า
จะได้ก็คือราคา
ห้าหมื่นสองตัวใดคือเก่า
ห้าหมื่นสองพันบาทสูงร้อยสี่สิบ
จ้า
บวกลบเนาะ
สี่สิบบวกลบอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับโบเต็มคันอ่าขาขาวคือกันพี่น้อง
จ้า จ้า
ม่านสาวพร้อม
ม่านสาวประกันม่าน
ขวัญอยู่ ขวัญอยู่มองไหนอ่ามองนั่งทับพอดีครับพี่น้องขวัญอยู่มองนั่งทับตัวโหนกอยู่ตรงกลางขาหน้าขอขาถือว่าใส่ได้นมมีติงบ่แม่
บ่จ้าบ่มี
บ่มีติงเนาะบามันน้อย
จ้า จ้า
แม่นบ่แบบนี้เอิ้นบามันน้อยแม่นบ่
จ้าจ้า
หลังเปพี่น้องอ่าขอบตาดำนะครับโบเต็มคันพวงหางยาวนะครับ
<laughs> จ้า จ้า
ฉีดงามฉีดกระชับกระชับพี่น้องโคนหางกลมเครื่องดำนะครับท้ายท้ายถือว่างามนะแม่เนาะ
ใช่งาม
ลำโตยาวนะครับ
จ้านมกระลงแล้ว
สี ฮะ
นมกระย้อนลงแล้ว
ลงกระยอดลงแล้ว
จ้า
น้อมอันย้อนนมย้อนนี่แม่นบ่แม่เลยประกันทอง
จ้าประกันท้องเพิ่นเพิ่นบอกให้ประกันมา
อ๋อเพิ่นประกันมา
อืมเพิ่นเศร้าแล้ว
อ๋อเพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นประกันมา
จ้าจ้า
แม่กับประกันต่อ
จ้าประกันต่อ
อ่าบ่ตัวพี่บ่ตัวน้องเนาะ
จ้า
พ่วงหางยาวเกือบฮอดพื้นพี่น้องโอ้นมนมตรงอีหลีเด้พี่น้อง
เออนมน้ำนั่นลงมาอยู่
นมลงแล้วเป็นขึ้นเต้าแล้วเนาะขึ้นเต้าแล้ว
จ้า แต่ว่าก็ก็มีห้อยแผลตุ่มก็เศร้าละละ
อ่านิดเดียว
จ้าบ่หลายเดี๋ยวเศร้าแล้ว
ประมาณเบิดโตเบิดโตประมาณสิบแผล
จ้า
ประมาณสิบแผลนี่ขึ้นแม่ที่หนึ่งจักบาทก็ราคา
จ้า ห้าหมื่นสองต่อได้
ห้าหมื่นสองต่อได้ตัวที่สองตัวใดบาทเนี่ย
จ้า ตัวสองพี่
ตัวที่สองตัวนี้
จ้า
อ้าวตัวนี้ตัวนี้ประกันทองยี่บ่
บ่ตัวนี้บ่ได้ประกันเด้อนี่เด้อ
ผสมหรือยัง
มันก็ได้เดือนกว่า
เอาผสมไปแล้วก็พอได้ อ่าพอนี่อ่าเอาใบนี้ไปก่อนครับเนี่ยห้าหมื่นเอ้ย
ห้าห้าหมื่นสองคือกัน
ห้าหมื่นสองราคาซ้ำกัน
จ้าหาหันบ่ได้ประกันม่าน
ผสมก็พอฮุตตัน นะครับพอฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งพึ่งผสมเบิ่งเดือนตุลาวังหัน
จ้า จ้าได้เดือนกว่า
อ่าเดือนกว่าสิเขาสองเดือนแล้ว
จ้า
นะครับห้าหมื่นสองพันบาทราคาเดียวกันลำโตยาวอาดลาดหางเปเลดเฟสนะครับเครื่องตะเปาะหน่อยๆพี่น้อง
จ้า จ้า จ้าหนาเพิ่นหนา
ง่วนี่กินเก่งได้นี่แม่นบ่
จ้าหนาดีปานยังนี่น้องตัวนี้
หนาเงาว เลือกลำโตเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ราคาก็ถือว่าโอเคม่านสาวพร้อม
จ้าม่านสาว
ม่านสาวพร้อมพี่น้องโอ้ใส่ได้ใส่ได้สำหรับแม่นี่นะครับเนาะโอ้ คือเพิ่นอยู่หมองหันนะบาดนี้
หันบ่ได้ประกันม่านเด้อตัวนี้
<laughs> บ่ได้ประกันพี่น้องบ่ได้ประกันขวัญอยู่หมองนั่นครับ
จ้า ใกล้สิพอสองเดือนแล้วล่ะ
อ่าตะโหนกตรงกลางขาหนานะครับสี่สองเดือนแล้วแต่ว่าบ่ได้เศร้าเบิง
จ้า จ้าบ่ได้เศร้ามันมันเศร้าบ่เห็นดอกซ้ำนี่
ก็เลยบ่ประกันนะครับเนาะ เอ่อท้ายสูงประมาณร้อย เท่าไหร่นี่ ลาร้อยสามสิบไปปลาย
จ้า
ร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้อง
จ้า
แต่ว่าเรื่องเลิกเรื่องเลิกเรื่องนั้นนี่มันหยังคือยางว่นเนี่ย
บนแนวนี้แม่สาวตัวนี้
<laughs> เออประกันทกประกันถอน
จ้าประกันพวกประกันถอนเบิดซื้อตัวนั่นล่ะ
อ่า อ่าเบิร์ดสุโตนะครับเนี่ย
จ้า
หาหมื่นสองราคาเดียวกัน
จ้าห้าหมื่นสองค่าเดียวก็ตัวนั้นแต่ว่าบ่ได้ประกันม่าน
อ่า ครับ อืมต่อต่อไปตัวใดบานนี่
บานตัวนี้อีโบดนี่
อีโบทนี่
จ้า
<laughs> โบทขาว นะครับ
จ้าบดบดขาวบด
อ่า หลังแดง
หลังแดงประกันม่านนี่เจ็ดเดือนนี่
ประกันม่านอยู่บ่ตัวนี้ เปิด เจ็บเปิดจักบาท
เปิดอันห้าหมื่นแปดตัวได้นี่
หาหมื่นแปดตัวได้ลูกสอง
ลูกสองขาทอง
ลูกสองค่าทองก็พอนี่เนาะ
จ้า
อ่าแดงใบเล่ เอส ซี ศูนย์ห้าศูนย์พี่น้องผสมไปตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาไอ้ยี่สิบสี่เมษาที่ผ่านมา
จ้า จ้า
กำหนดคลอดมกรานี่แม่นบ่
จ้าจ้า
กำหนดคลอดสี่มกรานี่ครับพี่น้องหาหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดต่อได้คือเก่า
หาหมื่นแปดต่อได้ครับพี่น้องประกันม่านเจ็ดเดือนแม่เพิ่นว่า
ประกันม่านเจ็ดเดือน
อ่าเมษาเมษามันเดือนสี่
เมษา
หกเดือนเจ็ดเดือนสี่เข้าเจ็ดเดือน
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเจ็ดเดือน
อ่า เจ็ดเดือนนะครับ
จ้า
สิเต็มแล้วตัวนี้
จ้าสิเต็มแล้ว
มือเอื้อนมือเฮือกับเจ็ดเดือนเต็มแล้ว
อ่า <laughs> เจ็ดเดือนละ
อ่า หู ใบบักมี่นะครับโบเต็มขันขึ้นกันเพราะว่าหูใบบักมี่เสียงหูเป้าเลย
จ้า จ้า
<laughs>
<laughs>
โอ้ยลูกสองครับพี่น้อง
จ้าลูกสองข้าทอง
เออ บ่ได้ฉีดยาบ่ต้องแนมหนานะครับ
<laughs>
<laughs> ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะแม่เนาะ
จ้า
ร้อยสี่สิบหนาใหญ่ลึก
จ้า
โอ้หลังแดงโคนอ่าโคนหาง แดงนะครับโบเต็มขัน
จ้า
โบเต็มขันเลยพี่น้องอ่านมโบมีติงเนาะแม่เนาะ
บ่จ้าบ่มี
ประกันทบประกันถอนประกันทอง
จ้า ประกันทองกันตัวกันถอนพร้อม
เออประกันทองสองเดือนคือเก่า
จ้าสองเดือนหลังจากซื้อไปแล้วสองเดือนคือเก่า
หลังจากซื้อขายไปนะครับหลังจากซื้อขายไปประกันทองสองเดือนตามสูตรของแม่บานะครับเนาะอ่าห้าหมื่นแปด
จ้า จ้า ห้าหมื่นแปดต่อได้ตัวนี้
ห้าหมื่นแปดต่อได้นะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบนิดๆครับพี่น้องอ่าโบเต็มขันขึ้นกันนะครับราคาถือว่ามาตรฐานใส่พอแดงใบเลไว้เพิ่นคือใส่สองหลอดอ๋อเพิ่นผสมสองเทือ
จ้า จ้า เพิ่นสวมสองเทีย
ผสมสองเทือเทือสองยังติด
จ้าซีเมนล่ะคือ
อ่าเทือสองจังติดนะครับเนาะเทือแรกผสมตั้งแต่อ่ามีนาเทือสองผสมเมษานะครับสองหลอดพอดีนะครับพี่น้องอ่าเครื่องดำเนาะแม่เนาะ
จ้าเคียงดำ
เครื่องดำ ใส่พอแดงใบเล่น่าสิได้ลูกแดง
จ้า จ้าลูกแดงอยู่ดอกเคียงดำ
เครื่องดำ
<laughs>
<laughs> โบเต็มขันคลิปหูกระดำ
จ้า
คอขากระดำร่างอ่าขาถือว่าสมส่วนแต่ว่าตอนนี้ทองใหญ่
จ้า ท้องใหญ่องลงแล้ว
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่องลงเลย
<laughs> นมกับไข่ตะเปาะล่ะ
เอ่อว่าเป็นอมมันนั่นแออันอมมังกรไปเนาะ <laughs> ทองไหม
<laughs>
โอ้สุดยอดสุดยอดถือว่าใส่ได้นะครับแม่นี่ราคากับโบแพง
จ้าบ่แพง
ห้าหมื่นแปด
จ้าห้าหมื่นแปดตัวได้คือเก่า
ห้า ห้าหมื่นแปดต่อได้นะครับประกันทองประกันน้ำนี้บ่ประกันแค่ตัวผู้ตัวแม่นะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ่าต่อไปตัวไหนบาทเนี่ย
ต่อไปตัวนี้
ตัวนี้แม่นบ่
จ้า
อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ยักบาท
ตัวนี้บ่มีใบดอกตัวนี้
ตัวนี้บ่มีใบ
ตัวนี้นี่ หกหมื่นสองตัวได้คือเก่า
หกหมื่นสองต่อได้
ประกันม่านเจ็ดเดือนกว่านี่
ผสมก็หยัง คือบ่มีใบ
ผสมบามันบ้านเฮานี่ละ
อ๋อผสมพอบามัน
นมกะลงละโจโกะละนมกะเลย
โบเต็มขันคือกัน
จ้า
ท้ายสูงประมาณร้อย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ทั้งเพิ่นยืนอยู่ทั้งแปลนผักอ่าประมาณร้อยสี่สิบนิดๆนะแม่เนาะ
สี่สิบกว่าอยู่ดอกคือ จ้าจ้า
เครื่องดำ
จ้า
ลูกสองอยู่บ่
บ่ลูกม่านสาว
เอาม่านสาวบ่
จ้า
ม่านสาวนะครับโบเต็มขันแข้งขา
แต่ว่า
แข้งขายาวออดหลาดเลย
จ้าหันมี
นะครับ
มีตุ่มแน่อยู่ดอกแต่ว่าเศร้าแล้ว
อ่า เพิ่นเศร้าเป็นลำปีแล้ว
จ้า
อ่าตุ้มบ่หลายพี่น้องตุ้มน้อยเอาปล่อยแปะนะครับตะวันหายดีแล้ว
จ้า จ้าหายดีเบิดแล้ว
อ่า นมบ่มีติง
จ้าบ่มีติงมีหยังม่านสาว
อัน เจ้าก็จะเป็นผูกเสือกกันยาวๆ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวยางน้ำไก่นะครับเท่าได้ก็ขึ้นราคา
ราคาหกหมื่นสองต่อได้ประกันม่าน
หกหมื่นสองต่อได้ประกันม่านก็พอบามัน
จ้า จ้าบามันตัวบ้านเฮานี่ล่ะตัวใหญ่นี่ล่ะ
นะครับประกันม่านก็พอบามัน เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ประกันม่านเจ็ดเดือนพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่าตะนอกงามพี่น้องขวัญยี่มองนางทับพอดีนะครับพ่วงหางยาวโค่นหางกลมนะครับอ่า
จ้า
ใหญ่เครื่องดำนะครับอ่าบ่าวจูนบยางน้ำลิดบ่าวจูนซอมเงียบเงียบแต่ตอนนี้เมื่อย <laughs> โบเต็มขันขึ้นกัน
<laughs> อย่าหุ่นละลูก จ้าจ้า
ย่างโบเศร้าอีหลีเด้อ <laughs> อยู่ดีลูกดีลูกอยู่ดีนะครับสงสัยเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นอยู่โดนแล้วนะครับหกหมื่น
จ้าจ้าอยู่ดีลูกอยู่ดี หกหมื่นสองตัวได้คือเก่า
หกหมื่นสองต่อได้เอาขี่บานนี่เอานี่คือตัวที่
ตัวที่เท่าไหร่บุนี่
ห้าบ่ ตัวที่ห้า
เอาตัวนี้บานนี่เอาตัวนี้
บาทมาเบิ้ง ฮะ เอาตัวที่สี่บ่
จ้า
อ๋อตัวนี้ให้ได้เบิ้งบ่
บอจ้าบอ
อ่าพึ่งตัวที่สี่อ่าตัวที่ห้าตัวนี้จักบาท
ตัวตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
จักบาท
ตัวนี้กระสวมตัวบ้านเฮาสามเดือน
ครับ
อัน ห้าหมื่นแปดต่อได้นี่ตัวนี้
ห้าหมื่นแปด
ต่อได้จ้ะ
ประกันท้องอยู่บ่
บ่บ่ประกันท้อง
อ๋อบ่ประกัน
สมโตบามันบ้านเฮานี่ล่ะสามเดือน
อ๋อเจ้าเจ้าประกันไม่ใช่ตัวแล้วตอนนี้
ฮะ
ตัวนั้นประกันบ่ตัวแรก
ตัวนั้นก็ประกันตัวนี้บ่ประกันตัวนี้ประกันตัวนี้ก็ประกัน
ตัวนี้บ่ประกันตัวนี้ประกันตัวนี้ประกัน อ่าตัวนี้บ่ประกัน
ตัวนี้บ่ได้ประกัน
แสดงว่าประกันตัวสุดท้าย
จ้า
อ่า ผสมพอบามันไว้
จ้า
ผสมพอบามันไว้สามเดือน
สามเดือน
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดต่อได้
ต่อได้นะครับลูกสองหรือลูกสาม
จ้า ลูกสองค่าท้อง
ลูกสองค่าทองนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบกว่าๆนี่แม่เนาะ
จ้า จ้า
เกือบเกือบร้อยสี่สิบห้าโบเต็มขัน
จ้า จ้าใหญ่
หนาลึกปึกขวัญอยู่หมองนั่งทับนะครับบามันไง
บามัน จ้าบามันใหญ่นี่
<laughs>
หันบ่ได้ประกันท้องสามเดือน
เออบ่ได้ประกันทองสามเดือน
จ้า
อืมพี่น้องยังงงเด้อเพิ่นผสมไปสามเดือนแต่ว่าบ่ได้ประกันทองซื่อ
จ้าบ่ได้ประกันท้องสมบามันบ้านเฮานี่ละ
เออ เออสมบามันเลยบ่มีใบให้
จ้าบ่มีใบ
นะครับ อ่าบ่มีใบให้ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดต่อได้
ต่อได้
จ้า
ราคางามพร้อม
จ้า
ราคางามพร้อมสำหรับแม่นี่นะครับ
จ้า
อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งรายละเอียดก่อนนมบ่มีติงเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มี
นมบ่มีติงชีดงามคอขาดำนะครับเนาะ
จ้า
อ่าขาใหญ่ใส่ได้นะครับ
จ้า
พ่วงหางพ่วงหางนี่นาสินาสิถือกัน นาสิถือคอก
จ้าจ้า
<laughs> ปลายปลายบาง
เออไป
<laughs> ปลายบางนิดนึงแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องโคนหางเปเลยเฟเลยนะครับเนาะเครื่องดำงาม
จ้า จ้าเป็นตะเลี่ยงตัวใหญ่
เลี่ยมยุบยุบ เลี่ยมยุบยุบเลยนะแม่เนาะ
จ้า
บ่เป็นบ่เป็นลำปีพร้อม
บ่บ่เป็นหยังเด้งว่าตัวนี้
เออเก่งเก่งเก่งงัวตัวนี้
จ้า
บ่เป็นลำปีพร้อมเลยพี่น้องถือว่าใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะห้าหมื่นแปด
จ้า ห้าหมื่นแปดต่อได้
ห้าหมื่นแปดบ่เต็มขันนะครับ
จ้า
บ่มีตำหนิยัง
จ้าบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิยังนะครับ
เขาเจ้าแยกออกจากลูกมาใหม่นะนี่
อืมถือว่าใช้ได้เลย
จ้า
อ่าราคาบ่แพงมักแดงแดงห้าหมื่นแปดตัวนี้
บ่แพง จ้า
นะครับอ่าตัวต่อไปตัวประกันแม่นบ่บานนี่
ตัวนี้ประกันม่าน
ประกันม่านพี่น้อง
แปดเดือนนี่
ประกันกับไผ
บามันบ้านเท่านี่ละบามันโตนี่ละ
บามันบ้าน ประมาณกับอ่าท้ายสูงร้อยสี่สิบนิดๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ร้อยสี่สิบนิดๆนะครับงัวสาวอยู่บ่
งัวม่านสาว
งัวม่านสาวเครื่องแดงผ้าดำ
แต่ว่าเคียงแดงผ้าดำอยู่
ครับนมบ่มีติงเนาะ
บ่จ้า
นมบ่มีติงนะครับ
หกหมื่นสองคือกันต่อได้
อ่า หกหมื่นสอง
จ้า
หกหมื่นสองคือผู้ใด
นี่ตัวนี้ตัวนี้
โมเมนต์มันมันคือไผ่แพงบาหกหมื่นสองคือกัน
โอ้คือตัวพูน
มันคือไผ่ อ๋อคือตัวพุ่น
จ้า
<laughs> โอ้ยนะครับอ่าเป็นงัวหนังแดงนะแม่เนาะ
จ้า
งัวหนังแดงเง่าสูงนะ ท้องอ่องป่องเลย
จ้า นมไข่แล้วนะ
ปะแปดเดือน
แปดเดือน
ประกันทอง
จ้า
หกหมื่นสอง
จ้า
หกหมื่นสองพี่น้องอ่า
ผสมโต
บ่ อ่าบ่โบด
เขาเจ้ามีงัวถึงไงน่ะนะที่บ้านเฮียนเขาเจ้าน่ะ
อ๋อเขาเจ้ามีงัวเถิกไงเลยผสมโตไว้
จ้า
อ่าขนตาแดงหูแดงหนังแดง
จ้า เครื่องดำแดง
อ่า หัวนมหัวนมแดง เนาะ
จ้า
อ่าเครื่องเครื่องแดงผ้าดำ
เออ
นะครับพ่วงหางยาวงามนะครับพี่น้องโคนหางกลมขวัญอยู่หมองนั่งทับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาสูงเจินเทินพี่น้อง
จ้า จ้า
โมเมนต์ร้อยสี่สิบดอกเว้ยเบิ่งดีๆแล้ว <laughs> มันสิร้อยสี่สิบห้าพุ่น <laughs> มันสูง
พูดละอันสูงซ้ำกันก็ตัวพุ่น
เอ่อสูงซ้ำๆกับแม่นั่นเนาะ
จ้าซ้ำกันพุ่น
แม่แม่หกหมื่นสองคือกันนั่น
จ้า
แต่ว่าแม่นั่นสีออกโบส
จ้าแม่นั่นอยากไปทั้งบุญในจังหน่อย
ไปทางโบสนะครับบ่น้อยละโบสหลายปานนั้น <laughs> อ่าแม่นี่ออกแดงนะครับถือว่าใช้ได้แต่ว่าแม่นี่ประกันท้อง
<laughs> จ้าประกันท้อง
แม่นั่นบ่ประกัน แม่แม่นั่นหมายถึงแม่นั่นเด้อพี่น้องนั่นน่ะเดี๋ยวบาจูนสี่เบิ่งเนี่ยครับแม่น่ะ
แม่นั่นประกันคือกันน่ะ
แม่ยุนั่นแหละเออที่แม่ที่แม่สี่ละ
แม่นั่นกับประกัน ประกันไม่แม่นี่บ่ประกัน
ฮะ เอาบ่ประกันเอาแม่น่ะประกันสามเดือนบ่
ประกัน
จักเดือนฮะ
ประกันตัวนั้นมันเจ็ดเดือน
อ๋อเจ็ดเดือนเอาตัวนี้แปดเดือน
จ้าเจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะ
ตัวนี้แปดเดือนตัวนั้นเจ็ดเดือน
จ้าจ้า
ตัวละหกหมื่นสอง
จ้าตัวละหกหมื่นสอง
ซื้อสองตัว ซื้อสองตัวแสนสอง
<laughs> ก็จังว่ากัน <laughs> จ้าจ้า
เออ จึงว่ากันจึงโทรมาเอา จึงโทรมาเอาให้โทรมาเบอร์ใดบ้านนี่
เบอร์ เอา
อยู่ไส
เบิ่งก่อน
<laughs>
<laughs> ให้โทรมาเบอร์ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งแปดสาม หกเก้าห้าสี่ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งแปดสาม หกเก้าห้าสี่ แม่บาจ้า
จ้า
จ้าโทรมาเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs> โทรมา เออโทรมาเด้อพี่น้องอ่าแม่บามื้อนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
จ้า
อ่าหกโต
จ้าหกตัวหกแม่
นะครับ หกโตหกแม่ประกันท้องสี่
หกมัน
หกม่านเฮ้
จ้า
อันสี่สี่ม่านประกันท้องเออบ่ประกันสองโต
ประกันท้องสี่ตัว บ่ประกันสอง
เออแต่ว่าประกันก็คือประกันให้สองเดือนหลังจากซื้อไปนะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าหลังจากซื้อขายได้สองเดือน
อ่า อ่าหลังจากซื้อขายไปพี่น้องอยากเห็นตัวจริงก็มาเบิ่งได้ที่บ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับบ่าวจูนสีทวนในเบิ่งนะครับแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆนะแม่เนาะ
จ้า น่าแต่ จ้า
อ่าท้องแปดเดือนก็พอบามันนะครับอ่าหกหมื่นสองพันบาทงัวแดงพี่น้องเครื่องแดงผ้าดำขนตาแดงแดงองค์ตรงนะครับเม็ดข้าวเปลือกเขา
จ้า
เขาเจ้าแก่ๆเนาะเขาเจ้าแก่ๆนะครับอ่าส่วนแม่นี่
จ้า
อ่าลูกสอง
จ้าลูกสองค่าท้อง
ลูกสองค่าทองนะครับอ่าโบได้ประกัน
ห้าหมื่นแปด บ่ได้ประกัน
หาหมื่นแปด
ม่านสามเดือน
ม่านสามเดือนอ่าผสมพอบามันไว้ตาบาโบได้ประกันพี่น้องงามแม่นี่นะลึกใหญ่นะครับห้าหมื่นแปดพันบาทประกันตำหนิทุกอย่างแล้วแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ประกันว่าแดงแน่นอน
จ้าประกันมาแดงอะละหันบ่ประกันทั้งในทั้งหยังบ่หูจักมัน
เออ ถ้าผู้ใดมาบ่เห็นมองใดแดงกันเอาปากกามาวงมาเลยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> แม่นี่ประกันม่านเจ็ดเดือน
ประกันม่านเจ็ดเดือน
หกหมื่นสองนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบกว่าๆกันนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โบเต็มขัน
จ้า
โบเต็มขันผสมพอบามันใบหกหมื่นสองพันบาทอ่าส่วนแม่ขาวนั่นประกันทองก็พอแดงใบเล่ เอส ซี ศูนย์ ห้า ศูนย์ อ่า
ห้าหมื่นแปดต่อได้คือกัน
หกเดือนหรือเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนห้าหมื่นแปดบ่ฮะ
จ้าห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดต่อได้
จ้าต่อได้เบิดทุกตัวนั่นละ
ต่อได้นะครับส่วนแม่นี่ประกันทอง
แม่นี่บ่
โอ้บ่
บ่บ่ได้ประกันตัวนี้
บ่ได้ประกัน
ม่านเดือนกว่า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
จ้าต่อได้คือเก่า
ผสมยังฮะ
ผสมอีหยังล่ะเด้อข่อยถ้าบ่เบิ่งข่อยก็บ่ฮู้ละ
ลืมลืมพี่พี่แซดมันใบแหลกมันบ่
ฮุตตัน
อ๋อผสมฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับห้าหมื่นสอง
จ้าหาสอง
อ่า ส่วนแม่นี่
แม่นั่นนั่น
ประกันม่าน
ประกันม่าน
ครับประกันม่านก็พออ่า พี แซดหนึ่งสามศูนย์
ปีศาจแดง
ปีศาจแดง นะครับจักเดือนเท่าแม่
หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าหาหมื่นสอง
จ้า
หาหมื่นสองคือกันโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ทั้งหมดหกสาว
จ้าจ้า
หกแม่ที่แม่บาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จ้า
โอ้แดดฮ้อน
<laughs> วันนี้ล่ะ
เศร้า เศร้าทั้งสองคนเลย
<laughs>
<laughs> ย่างเบิ่งงัวตาแดดที่ซื้อกับเศร้านะครับเอาปิดคลิปแล้วก่อนสิไปร่มได้แม่เนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณแม่บาเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนะมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า